สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับ อยู่กับทีมงานของเราครับผม รถขุดรถแมคโครรถดำ นะ ทีมงาน ช่วงนี้ก็ลงงานลอกดินนะครับ อ่ะ ก็เริ่มงานกันวันนี้ก็ครึ้มๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม มากับพายุ ใน ฤดูร้อนนะครับก็ สู้ๆกันไปนะครับผม โชคดีที่ฝนยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับรถสามารถวิ่งได้นะครับ แต่ถ้า ฝนมาหนักกว่านี้นี่เละนะครับเละนะครับ นะ เอาทีมงานเราก็รายงานตัวครับผม ยังไงฝาก FC พี่น้องชาว ช่องเพจช่อง YouTube กันด้วยครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ได้ชม รถขุดคันใหม่นะครับผม XCMG XE135B ครับ คันนี้ไม้แกะกล่อง จากบริษัทเลยนะครับคันนี้ นะขุดกันไปยาวๆครับชมกันไปเพลินๆนะครับ เอาให้ชมสมรรถนะการขุดของเจ้า รถขุด XCMG กันหน่อยครับผมว่าสุดจัดขนาดไหนนะครับผมกับสมรรถนะการทำงานของ รถขุดคันนี้ครับ อาจจะไม่คุ้นชื่อครับ XCMG แบรนด์นี้นี่โด่งดังใน ประเทศจีนนะครับ เครื่องจักรกล เครื่องทุ่นแรงครับเมืองจีนในอันดับหนึ่งนะครับแบรนด์นี้นะครับ หัวใจหลักครับผมเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4BG1 นะครับผม 4BG1 ใช้ปั๊มหัวฉีด Direct Injection นะครับผม เป็นปั๊มสาย ก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ระบบ Direct เนี่ย นะครับ การขุดการตักก็ไวพอสมควรนะครับ ไวมากนะครับผมแล้วก็ XCMG นี่ ให้อุปกรณ์เสริมมาครับ เรียกว่า อุปกรณ์ลาย เป็น อุปกรณ์เสริมครับไว้สำหรับใช้ ชุดหัวแยกนะครับสามารถนำไปแยก คอนกรีตได้นะครับเป็นลายแยกแถมมาให้ครับผมนะ บางค่ายนี่ไม่มีนะ แต่ว่า รถขุดรุ่นใหม่ๆนี่ เริ่มจะมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้ให้มาแล้วนะครับผมสำหรับรถแมคโครนะครับ บุ้งกีก็ อุ้มดินได้ประมาณ 0.5 คิวนะครับ 0.5 คิวถ้าพูนก็ น่าจะประมาณ 0.6 นะครับ .6 นะก็ อุ้มดินได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รูปโฉมของเจ้า XCMG ครับ ก็จะ มาในรูปแบบ ประมาณนี้เลยครับผมบั้นท้ายนี่จะโค้งมนสวยงามนะครับส่วนห้องเก๋งก็กว้างขวางนะครับสามารถ นั่งกันได้ถึง2คนเลยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ maintenance นะครับเครื่องเสียงก็ มีหมดครับผม วิทยุ FM แล้วก็ ระบบMP3 USB ครับผมนี่ครับ มีมาให้นะครับ <coughs> แล้วก็โหมดการทำงานก็มีหลายโหมดเลยนะครับโหมดตั้งแต่โหมด มาตรฐานปกติแล้วก็ โหมดเร่งความเร็วนะครับผมก็มีหลายโหมดครับศึกษาดูเอานะครับ นะ น้ำหนักโดยรวมแล้วคันนี้อยู่ที่13ตันกว่าๆนะครับ13ตันกว่าๆมองดูแล้วก็เพลินเลยทีเดียวนะครับผม กับการขุดของเจ้ารถขุดคันนี้นะครับ ดินแถวนี้ก็ น่าจะเป็นดินทรายนะครับดินทราย เป็นหน้าดินนะครับก็ เจ้าของที่ดินต้องการอยากจะ ปรับระดับพื้นที่ให้ ได้ระดับนะครับเพราะว่าฤดูการทำนาเนี่ยปัญหามากเลยครับในเรื่องของการกักเก็บน้ำนะครับพื้นที่ดินไม่เสมอกันเนี่ยต้องลอกนะครับต้องลอก ทีนี้ก็ เจ้าของก็ไม่มีเงินจ้างแล้วครับ ก็ให้ทีมงานแมคโครนั่นแหละครับผมลอกให้นะครับส่วนเราก็เอาดินไป ให้ ถมที่นะครับถมที่ให้ลูกค้านะครับผมก็ เป็นธุรกิจ รถตักดินขึ้นมานะครับ นี่ XCMG คันนี้นะครับ ใช้ปั๊ม คาวาซากิ K3V ครับผม ปั๊มคาวานี่ ทำวอร์ดอยู่ในวงการรถขุด มาหลายปีครับคาวาซากิ ของเขานี่ ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถสัญชาติจีนก็จริงครับผมแต่ว่าเครื่องในนี่ ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับเครื่องยนต์ อิซูซุปั๊ม คาวา นะ นี่ครับอุปกรณ์หลักนะ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการประกอบการตัดสินใจของ FC พี่น้องที่กำลังมองกันอยู่ครับว่า ขุดดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ รถแมคโคร ในเมืองไทยนี่ ตัวแทนจำหน่ายก็ เรียกว่านำเข้ามาหลายแบรนด์เลยครับผม แต่แบรนด์ที่ได้ยิน ติดหูก็มีหลายแบรนด์นะครับ มี แคทมีโคมัสุมีโคเบโก้ นะ มี XCMG มีซานี่ ใหม่ๆก็หลายหลายรุ่นเลยครับที่ผมไม่ได้ เอ่ยชื่อนะครับนะรุ่นหลักๆก็ตามที่ผมได้ กล่าวไว้ในเบื้องต้นให้ FC ได้ชมกันนะครับ <coughs> นี่ครับ <coughs> การถมดินนะครับผม ทีมงานเราก็น่าจะทอยกันอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผม ทอยดินไม่ไกลนะครับไม่ไกล ก็ ระยะน่าจะประมาณ500 เมตรได้นะครับ ก็ใกล้ๆเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียวนะครับก็วิ่งกันไม่ไกลนะครับ ประหยัดน้ำมันไปหลายลิตรเลยนะครับ ฝากกันด้วยครับผมทีมงานหจก.เสม็ดยางยนต์ครับผม นำโดย เจแคทสั่งลุย นะแล้วก็ผมเสนบุรีรัมย์ครับผม นำมาฝาก FC ท่านผู้ชมครับ อาจารย์ขับแมคโครนี่อยู่ไม่ไกลครับอยู่บ้านเราตรงนี้แหละนะครับ ได้มา ขับแมคโคร ฝีมือใช้ได้เลยนะครับฝีมือนี่สุดยอดเลย ก็เคยขับงาน เชียริ่งงานอะไรมาแล้วก็ ทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ตื่นสายบ่ ฮะ
ครับ
ตื่นสายบ่
ฮะ
ตื่นสายเหรอถึงมาช้าน่ะ
เปล่าครับคุยเรื่องที่แรกผมขอเจ๊ว่าจ่าย
อ๋อ
ผมทุกวัน
อ๋อ
ทีนี้แกว่ายุ่งกันจ่ายไม่ได้หรอกผมก็ เลยไม่มาทีนี้พอดีลุงแกไปตามว่างั้นเดี๋ยวจ่ายให้ทุกวัน
อ๋อ อืม <laughs> เดี๋ยวตอนเนี่ยงัดตอให้เขาหน่อยอ่ะ
มันเป็นรากเลยครับงัดออกเลยเหรอ
งัดออกให้เขาหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเขาไถอะไรมันนี่ <coughs> มานี่เร็ว มี <laughs> โชเฟอร์มีตรองหน่อยอ่ะ ตักปูนอยู่พอสมควรนะครับ เรียกว่าเต็มกลองเลยทีเดียวนะครับผม เต็มแล้วพอแล้วพอแล้วไป โอ้ มาตรฐานครับผม ก็มาตรฐานบรรทุกเลยนะครับ วันนี้ดำร่วมทีมกัน3คันนะครับผม3คัน ยังไงก็ ฝาก FC พี่น้องกันด้วยนะครับผมสำหรับทีมงานเรานะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอฝาก FC พี่น้องไว้เท่านี้ครับผมยังไงติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ